สวัสดีครับ ผมอยู่ใน Project Trauma ผมตื่นมาในห้องเรียนนี้นะครับ และผมก็ไม่รู้ว่าผมมาได้ยังไง แต่ผมรู้สึกว่ามีใครอีกคนนึงอยู่กับผมนะครับ เอาเป็นว่าผมจะพยายามสำรวจที่นี่ก่อนละกัน รูปภาพของ เอ่อ เหมือนจะเป็นผีหรือเปล่า มีเด็กวาดรูปผีอยู่อยู่หรือเปล่า มีเด็กวาดรูปผีอยู่หรือเปล่า ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ก็เป็นห้องเรียนปกติออกไปได้ไหม ผมรู้สึกอยากกลับบ้านเลยครับตอนนี้ ทำไมประตูมันไม่เหมือนห้องเรียน มันไม่เหมือนโรงเรียนเลย โอ้โห แต่มีตู้เหมือนผมจะต้องไปแอบหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห อะไรวะ อะไรวะ มองไม่ทันครับ เมื่อกี้คืออะไร อันนี้คือห้องเรียนอีกห้องหนึ่งนะครับ ไม่มีอะไรเลยห้องนี้ ห้องนี้แบบทุกอย่างปกติมาก ห้องนี้ก็ปกติ แต่ว่าประตูเนี่ยไม่ใช่ประตูห้องเรียนนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาตั้งใจจะสื่อให้มันเป็นอย่างนี้หรือว่าเขาไม่มีโมเดลมาใส่หรือเปล่า <laughs> ไปกันต่อแล้วกันนะครับตะกี้เหมือนมีใครก็ไม่รู้วิ่งผ่านไปผมมองไม่ชัดสะโอ้โหแต่มีเสียงครับ เราไปทางขวาแล้วกัน ทางซ้ายมันมืด อุ้ย ทางซ้ายมันมืดนะตะกี้ ห้องนี้ โอ้โห แดง แต่ว่าเป็นห้องเดียวที่มีไฟ อันนี้คืออะไร อ่า glow stick และนี่ก็คือรูปภาพเหมือนเดิมนะครับ รูปภาพแบบใกล้ขึ้น glow stick เนี่ยก็คือแท่งเรืองแสงนะครับ เราโยนเข้าไปในสถานที่มืดๆได้ แล้วมันก็จะเห็นว่าข้างในมีอะไร อ่า แบบนี้ อ๋อ โยนเปิดทิ้งไว้ได้เลยใช่ไหม โอเคก็ดีนะ วิใครหัวเราะ อันนั้นคืออะไรอะไม้กางเขนหรือเปล่า อุ้ย ไม้กางเขนหายไปด้วย อันนี้ผมไม่ได้ปาไว้นะ แสดงว่ามีคนปามาไว้อยู่แล้วนะครับ ห้องนี้ล็อก ปาเพิ่มได้ไหมโอ้ย มีเสียงอยู่ตลอดเวลาเลยครับ เสียงเหมือนผู้หญิงนะ ห้องนี้เปิดได้ ฝั่งนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะครับ ตรงนี้ล่ะ ปึ๊บ โยนไป ซ่อน ซ่อน ซ่อนอะไร ให้กูซ่อนอะไร แล้วตรงไหนคือที่ซ่อน ตรงไหนคือที่ โอ้โห อะไรแล้วมันไม่มีที่ซ่อนให้กู เออ นี่ เข้าไป แอบ โอเค อะ Thanks for playing ขอบคุณที่เล่น คืออะไรอ่ะ เอาใหม่อีกทีนึง ไม่ มันต้องไม่ใช่แบบนี้ <laughs> มันต้องไม่ใช่แบบนี้ Project Trauma จะทำกับบอสแบบนี้ไม่ได้ เอาใหม่ครับ ไม่มีอะไรสองห้อง โอเค แล้วมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่เป็นโถงยาวๆ โอ้ยกูรู้แล้วอันนั้นคือตัวร้ายไอตัวกล่องสี่เหลี่ยมเป็นรูปไม้กางเขนนั่นมันคือตัวร้ายนะครับ ไอไม้กางเขนมีหน้า เรารีบไปเอา เอ่อ glow stick ก่อนเลยแล้วกัน ชึบ โอเค อย่างอื่นน่าจะไม่มีอะไรนะ โยนไปเลยโยนไปเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม glow stick เนี่ย เหมือนจะมีไม่จำกัดนะครับ เปิดประตูมา นี่ไงนี่ไงมันเชงหน้ามาอยู่ ไหนฉันขอดูหน้าแกหน่อยนี่ไงละมันไปแล้ว เออ ซ้ายก่อนซ้ายล็อกใช่ไหม ซ้ายล็อก ซ้ายล็อกแล้วถ้าสมมติว่าผมไม่แอบล่ะจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมไม่แอบไอตัวนั้น ได้กินเราหรือเปล่า ซ่อน อย่าให้ฉันซ่อนเหรอฉันจะไม่ซ่อน ฉันจะออกไปตามล่าแก เอา เอาไงดีล่ะ เขาบอกให้ซ่อนแต่ว่าออกจากห้องไม่ได้ เอ้า Thanks for playing หรือว่าผมซ่อนไม่ทันหรือเปล่า เอาใหม่ <laughs> คราวนี้ผมจะไปซ่อนอย่างรวดเร็วเขาบอกซ่อนปุ๊บผมจะวิ่งไปซ่อนเลยผมจะวิ่งไปโดยที่เขาไม่ได้บอกว่าให้ซ่อนด้วยซ้ำ ดีไหม วิ่งไปเลยนะครับ เออมาดิวะ กุญแจมีกุญแจไหม ห้องนี้เนี่ยทำล็อกไว้เนี่ยน่าจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะ หรือว่าเกมยังสร้างไม่เสร็จ ซ่อนอย่างรวดเร็วเลย ปึ๊บ ผมจะรอดไหมครับ หรือว่ามันจะจบแบบเดิม คุณคิดว่าไง <laughs> โอ้โหจบแบบเดิมจริงด้วยครับ Thanks for playing อ่ะ ผมคิดว่าเกมมันยังทำไม่เสร็จหรือเปล่าไม่รู้เลยครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับ Trauma Project นะครับเหมือนจะยังทำไม่เสร็จนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับคนสร้างเกมด้วยแล้วกันคุณคิดว่าไอ้ตัวนี้คืออะไรครับมันเป็นผีอะไรผีทวิชหรือเปล่า <laughs> หน้าเหมือนทวิชมากเลยโอเคครับงั้นก็ให้มันจบแบบนี้เลยครับผมมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ Trauma Project และผม BosChoo จะต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ